สวัสดีค่ะพบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกของเราเป็นเรื่องของการชิมอาหารค่ะแต่ว่ามันจะลำบากนิดนึงนะคะช่วงนี้ไปกันที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ ไปกันที่อำเภอปากเกร็ดค่ะช่วงนี้คุณผู้ชมสถานการณ์น้ำที่เกาะเกร็ดระดับน้ำสูงนะคะชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันมากๆค่ะอาหารการกินก็หายากเหลือเกินทีมงานมาเจอกับคุณแม่ประพินเย็นใจปกติร้านของคุณแม่เนี่ยเป็นร้านอาหารตามสั่งค่ะพอน้ำท่วมชั้นหนึ่งก็ปิดไปขนข้าวขนของขึ้นชั้นสองแต่ทำยังไงได้คะชีวิตมันต้องดิ้นกันต่อไปต้องขายอาหารตามสั่งขายกันบนชั้นสองนี่เลยค่ะ พอเปิดร้านที่ชั้นสองทำอาหารขายแบบนี้แล้วตอนคนมาซื้อส่งของยังไงอ้าวชมค่ะ
เยี่ยมไปเลย
สู้ๆนะคะพาไปชิมเมนูพิเศษกันต่อค่ะที่สมาคมนักเรียนเก่าอังกฤษที่นี่มีเทศกาลอาหารสเปนค่ะเมนูอร่อยอร่อยจัดแต่งสวยๆมาให้ชมให้ชิมกันเพียบนะคะเมนูพิเศษนี้ชื่อว่าโกชินิโยสโกเวียนสไตล์นะดูเหมือนหมูหันบ้านเราค่ะจะเรียกหมูหันสเปนก็ได้นะคะแต่ที่พิเศษคือตอนจะชิมเชฟเขาจะมาหั่นให้แบบนี้ค่ะไม่ได้ใช้มีดหั่นนะคะใช้จานค่ะหั่นแบบนี้ พอหั่นเสร็จต้องนำจานที่หั่นโยนด้วย โยนแล้วต้องโยนให้แตกนะคะถามว่าทำไมเขาบอกว่าเชื่อกันว่าจะนำโชคดีมาให้ค่ะ
It means the good luck.
Okay. Okay. Yeah.
ประทานโทษนะคะสำหรับเมนูนี้เนี่ยรวมราคาจานอยู่ในราคาอาหารแล้วถูกต้องไหมคะส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการประกวดหนุ่มๆหล่อๆเท่ๆอุ้ยเท่ขนาดไหนไปที่จังหวัดระยอง ไปกันที่บริเวณอนุสรณ์เรือรบหลวงประแสอำเภอแกลงในงานวิถีชาวเลเสน่ห์ประแสค่ะในงานนะคะร้านอาหารทะเลมากันเพียบเป็นร้อยร้านค้าค่ะมาขายอาหารทะเลสดๆไฮไลท์ของงานอยู่ตรงนี้ค่ะเวทีนี้เลยประกวดหนุ่มตังเกอ๋อ อันนี้ของจริงค่ะหล่อจริงหล่อแบบที่จับต้องได้และลีลาไม่ธรรมดาโดยเฉพาะคุณพี่ท่านนี้
รอบเอวแล้วจะพันรอบสองแล้ว
โอ้โหพวงมาลัยนี่จัดเต็มส่วนที่ไม่เหมือนใครก็น้องคนนี้เลยค่ะ เป็นไงคะลีลาไม่ธรรมดาแต่ว่าน้องคะเวทีนี้ประกวดหนุ่มตังเกถูกเวทีใช่ไหมคะเนี่ย
Wow.
สำหรับผู้ชนะการประกวดเวทีนี้จะได้รับเงินรางวัลแต่ถ้าคนสุดท้ายนี้ได้ต้องได้รับมงด้วยนะคะมงลงค่ะแล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะ